ก็สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง namtansweetz นะคะ วันนี้เราจะมา unbox กล่องทั้งหมด
2 4 6 8 กล่องนะคะ
ก็คือ สั่งเมื่อวานเป็นโปร 11 11 ใช่ไหมคะ วันนี้ก็ได้ของครบไหมไม่รู้นะคะ ก็ได้มาทั้งหมด 8 บ้านเลยนะคะ เราจะมา unbox ทีละกล่องกันเลยนะคะ จะบอกว่า เราเองนะคะก็คือไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าสั่งอะไรไปบ้างนะคะ เริ่มจากร้านแรกเลยนะคะ อันนี้ ถุงน้อยๆของเรานะคะ สัมผัสก่อนมันคืออะไร นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นน้อง จะเป็นเม็ดสีนะคะ นี่เม็ดสีเห็นไหมเอ่ยจะเป็นไอเรนโบว์กับไอตัวน้องกลมๆเห็นไหมทุกคนนี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บ้านแรกนะคะ บ้านแรกเก็บไปก่อน บ้านที่สอง ถุงยังมีอีกเยอะมาก เอาถุงอันนี้ดีกว่าถุงอันนี้นะคะ ขอขยับแป๊บหนึ่ง ถุงสีชมพูอันนี้นะคะ คือ อะไรอะคืออะไรเนี่ย อันนี้นะคะก็จะเป็นแม่พิมพ์นะคะของตัวน้องเค้กก้อนใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นตัว ตกแต่งน้อยๆอันน้อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นแรกนะคะ อันนี้2ชิ้นแล้วไม่ใช่ชิ้นแรก2ชิ้นแล้ว อันนี้ก็จะเป็นซิลิโคนรูปเค้กนะทุกคน ซิลิโคนรูปเค้กนะคะ อันนี้2แหละ3อันนี้คือ อะไรอ่ะอ๋ออันนี้จะเป็นซิลิโคนแม่พิมพ์ที่ทำขนม เป็นคาราเน่ คานาเน่คานาเน่อันนี้นะคะ ต่อมาทุกคน อันนี้จะเป็น ซิลิโคนเค้กปอนนะคะ นี่ คือแบบใหญ่มาก ใหญ่มากๆทุกคน สีเขียวด้วย มันไม่มีให้เลือกสี ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องน้อยนะคะ เป็นน้องมาการองนะคะ เป็นพิมพ์น้องมาการองนะคะ มีอีกไหม มีอีกไหม อันนี้จะเป็นน้องมาการองครึ่งซีกนะคะ ทุกคน มีเต็มซีกกับมีครึ่งซีกนะคะ นี่เลยจะมีครบไหมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ครบนะคะร้านนี้ครบเนาะ น่ารักดี เดาได้ปะว่าทำอะไร เดาไม่ถูกหรอกนะ น่าจะเดาถูกแหละ ปกก็มันอยู่ปะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นนี่เลยกล่องนี้นะคะ กล่องนี้ พูนมากทุกคน น้องพรูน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 มากนะคะ อาจจะมีสั่นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเอาขาตั้งกล้องคือแบบว่า เอาไว้กับตัว โต๊ะที่เราตั้งอ่ะ มันก็เลยจะแบบมีสั่นๆนิดนึง ไว้นิดแล้วแหละคงสั่นเยอะเลยแหละเนาะ จะพยายามไม่ให้มันสั่นนะทุกคน เราจะทำออกมาให้ดีที่สุดนะ ต่อมาอันนี้ของที่มันมีทั้งหมด3ชิ้น 3ชิ้นสั่งอะไรก่อน สั่งอะไรก่อน นี่อยู่นี่ ก็จะมีเป็นตัวน้องซิลิโคนไอศครีมนะคะ นี่ซิลิโคนไอศครีม แล้วก็จะเป็นตัวไอที่มันเป็นถุงบีบกับหัวบีบอะทุกคน นี่ ซื้อมาทั้งหมด 24 หัว ถุงบีบด้วยนะคะ มันมาให้มันเป็นเซตเลยทุกคนเห็นไหม มันให้มาเป็นเซตเลย แล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้เป็นทาร์ตนะคะ นี่ครีมทาร์ต ทาร์ตใหญ่มาก เอาไว้ไหนดี ไว้นี่ข้างๆลักกัน ต่อมา บ้านที่เท่าไหร่แล้ววะ บ้านที่เท่าไหร่แล้ว ไม่รู้นะคะ ตอนนี้มีเหลืออยู่ 1 2 3 4 อันนี้เป็นบ้านที่4นะทุกคน บ้านที่4บ้านที่4อันนี้จะเป็นจากร้านหอมนะจ๊ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าน้ำหอมละเหยนะคะ มีทั้งหมด10ขวดนะคะ เป็นสีละกลิ่นที่ตาลสั่งมานะคะ เพราะว่าตาลจะสั่งมาลองเฉยๆ แกะแป๊บ ก็กลิ่นแรกนะคะ กลิ่นแรกเป็นกลิ่นลิลลี่นะคะ กลิ่นลิลลี่ เห็นไหม เขาแบบ นี่ เห็นไหมต่อมาจะเป็นกลิ่น ocean เห็นไหม เห็นไหม แล้วก็ต่อมาอันนี้เป็นกลิ่นวานิลา ฮัลโหล นี่นะคะ เป็นกลิ่นวานิลานะ แล้วก็ตัวนี้เป็นกลิ่นไม้จันทน์นะทุกคน อันนี้เป็นกลิ่นเลมอนนะทุกคน ก็อันนี้เป็นกลิ่น กลิ่น jasmine นะคะ jasmine กลิ่น jasmine นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกลิ่น violet กลิ่น violet นะคะ มันนี่นะคะ แล้วก็อันนี้ต่อมาจะเป็นกลิ่นเชอรี่ เชอรี่นะคะ ต่อมาจะเป็นกลิ่น green tea นะคะ กลิ่น green tea เห็นไหมนี่นะคะ แล้วก็กลิ่นที่9นะคะ จะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ กลิ่นลาเวนเดอร์แล้วก็กลิ่นสุดท้ายนะคะ จะเป็นกลิ่น rose นะคะ กลิ่นกุหลาบของเรานั่นเอง
แล้วก็นะคะ
นี่มากล่องที่5กันเลยนะคะ กล่องที่5เอากล่องฝั่งนี้ก่อนละกัน กล่องที่5นะคะ อันนี้ร้านนี้เราต้องเช็คอีกก่อนนะคะ ร้านนี้ สั่งไปทั้งหมด2ชิ้นหอมมากเลยอะ หอมอะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่า ซอยแว็กนะคะซอยแว็กนะตัวนี้ตาลสั่งมาทั้งหมด500กรัมนะคะทุกคนเห็นไหม หอมมากเลยน้องกลิ่นหอมมากนะคะวางไว้นี่ก่อนแล้วก็ตัวนี้อันนี้นะคะจะเป็นที่ล็อกไส้เทียนนะทุกคนเดี๋ยวตาลแกะให้ดูเลยดีกว่า หอม อันนี้นะคะจะเป็นที่ล็อกไส้เทียนนี่ อันนี้เป็นที่ล็อกไส้เทียนนะทุกคนเห็นไหม ต่อมาบ้านที่6นะคะเอาตัวไกลๆก่อนบ้านที่6ตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นตัวนั่นแน่เลยเทียน ใช่ตัวนี้จะเป็นพวกถ้วยเปล่าทุกคนถ้วยเปล่ากับไส้เทียนนะคะที่ตาลสั่งมาทำไมก่อนนะคะ อันนี้ตาลสั่งมาทั้งหมด100ชิ้นนะทุกคนอันนี้จะเป็นไส้เทียนนะตาลสั่งมาทั้งหมด100ชิ้นสั่งมาทำไมก่อนแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นตัวน้องถ้วยเปล่านะคะอันนี้ตาลสั่งมาทั้งหมด50ชิ้นนะคะ ไส้เทียน100ชิ้น What เกิดอะไรขึ้นอันนี้นะคะแล้วก็เก็บก่อน ต่อไป บ้านที่7นะคะ บ้านที่7เอาไหนก่อนเอาฝั่งนี้ก่อนละกัน บ้านที่7นะคะอันนี้มาจาก9อ๋ออยู่ข้างหน้าพอดีอันนี้จะมีทั้งหมด1ชิ้นนะคะ1ชิ้นแต่กล่องเบ้อเร่อเลย ไอ้ที่หลายๆชิ้นนี่กล่องนิดเดียว ดูเขาห่อความห่อแพ็กเกจทุกคน ห่อดีมาก อันนี้จะเป็นตะแกรงนะทุกคน ตะแกรงอันนี้เป็นตะแกรง อันนี้คืออะไร อันนี้แป๊บนึงนะ นี่นะคะที่ตาลสั่งมาจะมีเป็นตัวอันเนี้ยเป็นตัวที่กั้นนะทุกคน อันนี้จะเป็นเหมือน ตัวที่กั้นลมอ่ะทุกคน แล้วก็อันนี้ เป็นตะเกียง เป็นตะเกียงนะ ทุกคนเคยเห็นปะที่เวลาเรียนวิทยาศาสตร์ที่เขาจะให้ทดลองอ่ะ มีตะเกียง แล้วก็มีตะแกรง มีตะแกรงนะคะ แล้วก็อันเนี้ยคือ เมทานอล 95% ใช้ไม่เป็น ต้องถามอาจารย์แหละ แล้วก็คือทำยังไงก่อน เราค่อยถามอาจารย์ทีหลังละกันนะคะ ขออภัยนะคะ ต่อมานะคะ ชิ้นสุดท้าย ชิ้นเบ้อเร่อเลยทุกคน กล่องใหญ่มากนะคะ เราต้องมากรีดแบบตั้งจุย ตั้งจุย แพ็คดีมาก เอื้อ กล้องก็สั่น เนาะคลิปแรกให้อภัยเถอะนะ คลิปแรกให้อภัยเราเถอะนะ นะคะ ดีมาก แพ็คดีมาก อันแรกนะทุกคน เข้า iPad แป๊บ อันแรก อันนี้ร้านไหนนี่ โอเค ร้านแรกเรามีทั้งหมด 17 ชิ้น อันแรกนะทุกคน อันเนี้ย เอ้า อันนี้มันเป็นที่หยดเทียน มันเป็นที่หยดอะทุกคน เห็นไหม มันเป็นที่หยด อันนี้จะเป็นแม่พิมพ์เทียนนะทุกคน แม่พิมพ์เทียนที่เป็นเหมือนชีสอะชีส ชีส อย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ จะเป็นแม่พิมพ์ตัว น้องอะไรอะ น้องหมีเหรอ ไหนอะหาไม่เจอ เป็นน้องหมี ซิลิโคนน้องหมีนะคะ น้องหมีมี2แบบ เดี๋ยว เราสั่งมา2อันเลยเหรอ สั่งมาทำไมก่อน ทำไมกดมาเยอะจัง แล้วก็อันนี้มีอีกแล้ว เดี๋ยว คือตาลน่ะสั่งไปแค่อันเดียว ตาลสั่งไปแค่อันเดียวนะคะ แต่ได้มา2อัน คืออะไรอ่ะ งง อันนี้นะคะจะเป็นไอตัว ที่ใส่เทียนเหมือนกันนะคะ อ๋อ นี่เขาบอกว่าเป็นของแถม ของแถมแทนคำขอบคุณ เราก็ว่า เอ๊ะ เราสั่งไปแค่อันเดียวนะ เพิ่งมาอ่านของแถมแทนคำขอบคุณ น่ารักมาก นี่ อันนี้ก็จะเป็น ตัว 3x3 3x3 ไอ้ที่มันเป็นแม่พิมพ์เหมือนกันแหละ แม่พิมพ์ซิลิโคนนะ สั่งมา อ๋อ สั่งมา2อัน กดมาทำไม2อัน กดมาทำไม อันนี้เป็นของแถมอีกแล้ว ของแถมเยอะมาก เฮ้ย ร้านนี้ให้ของแถมเยอะมาก อันนี้จะเป็นแม่พิมพ์ซิลิโคนหัวใจนะคะ ส่งหัวใจให้เธอ หมกแป๊ก อันนี้จะเป็นแม่พิมพ์ใบไม้นะคะ แม่พิมพ์ซิลิโคนใบไม้นะทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นแม่พิมพ์ที่เป็นหัวใจเพชร6ห้องนี่ค่ะ หัวใจเพชร6ห้อง แต่เรามีแค่ห้องเดียวนะทุกคน เฮ้ย เรามี4ห้อง อีหยังวะ เรามี4ห้องนะคะ แต่ให้เธอคนเดียวหมดเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นโดนัทนะคะ เป็นโดนัทสไตล์แบบ นิดๆอะจิ๊ดๆอะ อันนี้จะเป็นน้อง ราสเบอร์รี่ปะเขาเรียกว่าราสเบอร์รี่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ราสเบอร์รี่ นะคะ อันนี้น่าจะเป็นราสเบอร์รี่ แล้วก็ อันนี้ เป็นขนมอะไรสักอย่างไม่รู้ชื่อจำชื่อไม่ได้ อันนี้ น้องหมีเหรอ อันนี้น่าจะเป็นหมีนะทุกคน เยอะมาก ร้านนี้คือสั่งมา 17 ชิ้น อันนี้จะเป็นน้องหมีขี้เกียจ แม่นพิมพ์น้องหมีขี้เกียจ อะไรอ่ะ อันนี้เป็น แทนของแถม การขอบคุณ ของแถม แทนคำขอบคุณ อันนี้น้องจะเป็นน้องตัวเล็กๆอ่ะ เขาเรียกว่าน้องบลูเบอรี่ 16 ช่องนะคะ อันนี้จะเป็นน้องบัฟเฟิล น้องบัฟเฟิล บัฟเฟิลรูปหัวใจ อันนี้นั่นจะเป็นน้องตัวอักษร จะมี A ถึง Z แล้วก็จะเป็นตัวเลขนะคะ ตัวเลขแล้วก็ตัว Happy Birthday Happy Birthday แล้วก็อันนี้ ชีส สั่งชีสมา2อันเลยเหรอ ชีส8ช่อง2อัน สั่งมาทำไมก่อน <laughs> สั่งมาทำไมอ่ะ สั่งมาทำไมก่อน ก็วันนี้เรา unbox คือของ unbox เยอะมากทุกคน วันก็คือ เราสั่งไปโปร 11 11 ของ Shopee เมื่อวันที่ 11 ถูกปะ เราก็ได้ของวันนี้ วันนี้คือวันที่ 12 นะทุกคน เดี๋ยวเราให้ดู วันนี้วันที่ 12 เห็นไหม 12 12 วันนี้วันที่ 12 ก็คือได้ของแล้วนะคะ แล้วก็ไปกองอยู่หน้าบ้านนะคะ แม่กลับมาจากที่ทำงานก็คือตกใจนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกว่าสั่งอะไรมาเยอะแยะ อ๋อ ก็ของทำเนี่ยแหละค่ะ อยากจะทำนะคะ ก็ไว้เราจะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ เจอกันใหม่